มีหนอนก็หมดเลย
แต่แต่เฮียขายอยู่เนาะ แต่ว่าถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยนะ
นะ
ถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยใช่ไหม
ปล่อย
อ๋อผมขอนำบัตรได้ไหมครับเฮีย
นะ
ขอนำบัตรเฮียได้ไหมฮะ
ตัวนี้นี่งามเพราะว่า อ่า จะสีจะชัวร์กว่าตัวนั้นตัวนั้นมันลงลงมาไง
งามชิบหายแล้ว
เนาะ น้อยไปหน่อย
สู้กล้องอย่างนั้นนี่
อืม
สู้กล้องอย่างไอ้
อืม ลงเฉียวไงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
สุดยอด
เพราะว่าเฉียวก็ได้จับได้กับได้ปล่อยได้เนาะ
อืม
เฉียวก็
ไม่หมอจะได้นะนี่ตายแล้ว ไม่หมอจะได้นะหาย
ขัดติวไปเลย
หายแน่ <laughs> ห้อยหมอ ถ้าเป็นทางใต้นี่